สวัสดีครับ ผมโจนาธาน แอนเดอร์สันนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ซีรีส์ Countdown เริ่มต้นสร้างแบรนด์พันล้าน 5 ยุทธศาสตร์ 3 บททดสอบการสร้างแบรนด์ไม่อายใครในโลกนะฮะเราผ่านช่วงของยุทธศาสตร์ไปแล้วนะฮะตอนนี้เข้าสู่ checklist หรือว่าบททดสอบนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเริ่มจาก 3 หลักพื้นฐานของการสร้างแบรนด์พันล้านเองนะครับ จะเป็น 3 บททดสอบหรือว่า 3 checklist ใน 1 episode แห่งนี้นะครับ การสร้างแบรนด์ต้องทำอะไรนะฮะ เริ่มจากสิ่งที่อยากจะสื่อก่อนนะครับ บททดสอบ 1.1 ก็คือเรื่องเล่าของแบรนด์ของคุณนะฮะ แล้วก็ที่มาที่ไปสิ่งที่อยากจะสื่อออกไป message หลักของคุณนะครับ ก็เลยต้องเข้าสู่บททดสอบไปเลยนะครับ เรื่องที่1นะครับ คุณสามารถที่จะสื่อถึงแก่นแท้ของแบรนด์ของคุณภายในไม่เกิน 3 บรรทัดไหม 3 ประโยคไหม และคุณสามารถสื่อไปถึงค่านิยมขององค์กรของคุณได้ไหม คุณได้กำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กรหรือยัง อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ message นะครับ คุณมี mission statement หรือว่าพันธกิจหลักขององค์กรหรือยังครับ และคุณรู้ถึงจุดขายที่โดดเด่นที่สุดของคุณ หรือว่า unique selling point หรือว่า unique selling proposition USP ของคุณหรือยัง และคุณมีสโลแกนหรือว่า tagline ขององค์กรหรือยัง คราวนี้สำหรับ episode นี้เราจะมีการทำ case study เล็กน้อยนะครับ ก็คือเราก็จะสมมติว่าเรากำลังสร้างแบรนด์สำหรับศูนย์เพื่อสุขภาพแห่งใหม่นะครับ หรือว่า wellness center นะครับ เราจะเป็นเรื่องราวของการสื่อสารขององค์กรก่อนนะครับ ก็คือการสร้าง tagline ขึ้นมานะครับ แน่นอนนะฮะสิ่งที่อยากจะสื่อก็คงต้องชัดเจน คงต้องเข้าใจง่าย คงต้องจำง่ายนะครับ ก็คงจะมีหลาย ๆ tagline ที่เกิดขึ้น เช่น making a better you จงทำให้ตัวคุณดียิ่งขึ้น ซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดี แต่ว่าสำหรับผมอ่ะมันธรรมดาไป มันน่าจะมีคนเอาไปใช้แล้ว แล้วก็ใช้เยอะด้วย ไม่ผ่าน งั้นเราจะทำไงครับ เราก็อาจจะต้องคิดอะไรที่มันไกลกว่านั้น ที่มันมีลูกเล่นมากกว่านั้น ลองดูอีกคำหนึ่ง It's the wellness you want เรากำลังบอกว่าศูนย์เพื่อสุขภาพของเราเนี่ยจะให้ wellness จะให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ ตามที่คุณต้องการ อันนี้ก็ดีขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็สื่อถึงความรู้สึกของคนที่จะเป็นลูกค้าเรา แต่สำหรับผมก็ยังกลางๆนะฮะ ยังไม่ผ่านสักทีเดียวฮะผมอยากจะไปอะไรที่ไกลกว่านั้นอีกนะครับ ก็เลยคิด tagline นี้ขึ้นมาได้นะครับ Get back to great นะฮะ บางที tagline นี้มันอาจจะไม่รู้สึกว่ามันครบองค์สำหรับไวยากรณ์นะฮะ แต่ว่าในภาษาอังกฤษนี้มันสามารถสื่อแบบนี้ได้ มันถือว่าไม่ผิดหลักการของไวยากรณ์นะครับ Get back to great นะฮะ เวลาภาษาอังกฤษเราจะสื่อถึงความรู้สึกที่แบบดีดีโอ้โห รู้สึกแข็งแรง รู้สึกสดชื่น รู้สึกว่าสุขภาพดี เราบอกว่า I'm feeling great เพราะฉะนั้นใน tagline นี้เรากำลังสื่อว่าถ้าคุณมาที่นี่ คุณก็ได้ย้อนกลับไปถึงความรู้สึกดีๆ ที่คุณเคยมีในอดีตนะ Get back to great อันนี้ผมว่าผ่านนะครับ คราวนี้มาถึงบททดสอบ 1.2 นะฮะ ตอนนี้เรามาเรื่องราวของชื่อของแบรนด์ หรือว่า brand name นั่นเองนะครับ เรามี checklist ตามนี้นะครับ สั้นไหม ชื่อของแบรนด์ไม่ควรจะเกินกว่า 4 พยางค์นะครับ อ่านง่ายไหม เราต้องคิดว่าแบรนด์นี้มันอาจจะ go inter ก็ได้ ในประเทศอื่นในภูมิภาคต่างๆเนี่ยคนสามารถที่จะอ่านชื่อนี้ได้ไหม และอีกอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายไหม ในพื้นที่ประเทศอื่นฝรั่งอะไรเงี้ยที่มาหาเราอ่ะเขาจะพูดได้ไหม และที่สำคัญครับ ชื่อของแบรนด์มันต้องสื่อความหมาย มันต้องสื่ออะไรที่มันเป็นค่านิยมของเราใน brand name ด้วยนะครับ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ควรจะมีที่มาที่ไป ถ้าเป็นชื่อของคนนะมาเป็นชื่อของแบรนด์ มันก็มี brand story อยู่ มันมีเรื่องเล่าอยู่ครับ และชื่อแบรนด์ของเราอ่ะแตกต่างไม่เหมือนใครไหม ไปซ้ำคนอื่นไหม ที่สำคัญนะห้ามเลียนแบบเขานะฮะ ไม่ได้ครับ อีกหนึ่ง point ที่เป็น bonus point นะฮะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ยิ่งมียิ่งดีเลยนะครับ นั่นก็คือชื่อของคุณเนี่ย domain .com ยังว่างอยู่ไหม ถ้า domain .com ยังว่างอยู่ แสดงว่าชื่อนี้ค่อนข้าง original ไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะว่าถ้ามีคนใช้แล้ว ยังไงเขาต้องไปซื้อ .com ไปแล้วครับ คราวนี้กลับไปที่ case study ของเราในการสร้างแบรนด์สำหรับศูนย์เพื่อสุขภาพขึ้นมานะฮะ เราผ่านเรื่องของ message แล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของชื่อนะฮะ ชื่อถ้าหากว่าเป็นศูนย์ในกรุงเทพก็อาจจะตั้งชื่อง่ายๆเป็น Bangkok Wellness Center ผิดไหมไม่ได้ผิดอะไร สื่อตรงเข้าใจง่าย เป๊ะ แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ผ่านอย่างแน่นอนฮะ เพราะว่ามันอาจจะมีเป็นร้อยที่ที่เป็น Bangkok Wellness Center มันดูแล้วมันซ้ำซากเกินไป มันซ้ำ มันไม่แตกต่างอ่ะ มันไม่โดดเด่นฮะ ชื่อของ Wellness Center ที่ผมเคยคิดขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฮะ คือ Wellnarium แน่นอนเราก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่า sanitarium ก็คือเป็นที่ดูแลสุขภาพ แล้วเราก็มีคำว่า wellness นะ ผมก็เลยเอามาผสมกันเป็นคำใหม่นะครับ ก็คือเป็นสถานที่เพื่อ wellness ก็คือ wellnarium อันนี้แตกต่างไม่ซ้ำซาก และบอกได้ว่าผมซื้อ domain.com ไปแล้ว 300 กว่าบาท ยังไม่มีใครใช้ครับ คราวนี้มาบททดสอบ 1.3 นะฮะ จาก brand name ตอนนี้เราไปสู่โลโก้แล้วนะครับ โลโก้ก็ต้องมี checklist เหมือนกันนะครับ สื่อความหมายไหม เรียบง่ายไหม โลโก้สมัยนี้มันต้องเรียบง่าย ไม่ใช่อะไรเยอะๆ กราฟิกเยอะๆ ไม่เอานะฮะ เรียบง่ายดีกว่า แตกต่างไม่เหมือนใครไหม original ไหม unique ไหม ขยายหรือว่าลดขนาดได้ไหม วางในรูปแบบต่างๆ ได้ไหม อันนี้คือสิ่งสำคัญของโลโก้ และโลโก้นี้เป็นขาวดำได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าผ่าน silhouette test ไหม ถ้าวางเป็น silhouette เนี้ยยังสวยไหม ยังดูดีไหม และโลโก้ของเราไหนๆจะสร้างขึ้นมาใหม่ มีรูปแบบของไอคอนไหมที่เหมาะสำหรับโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าอยู่หน้ามือถือของเราแล้วก็โดดเด่นด้วย เราก็จะกลับมาใน case study ของเรื่องของ Wellnarium ตอนนี้ก็มีชื่อแล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าโอเค ชื่อนี้ยังไม่เล่น ย้อนไปที่ The Bangkok Wellness Center นะฮะ ลองดูที่โลโก้บ้างนะฮะ โลโก้นี้สวยไหม ก็บอกได้ว่ามันสวยดี ก็มีเชิงสัญลักษณ์ มีมือคือ care มีเรื่องของสุขภาพ มีเรื่องของความรักอะไรเงี้ย มันก็สื่อได้ แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ผ่านเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็น symbolic ที่คนใช้เยอะมาก มันจะดูซ้ำซาก มันจะทำให้ไม่ unique มันจะไม่โดดเด่นสำหรับแบรนด์ของเราที่เป็นของเราโดยเฉพาะ คนหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าสวยแล้ว อาจจะดูดีแล้ว แต่สำหรับผม แป๊บไม่ผ่านครับ คราวนี้เราไปที่โลโก้ของ Wellnarium บ้างนะครับ ใน exercise หรือว่า case study ของเรานะครับ ผมก็ทำโลโก้เบื้องต้นไว้ขึ้นมาสำหรับ Wellnarium ที่เราตั้งชื่อไปแล้วนะครับ โดยที่ มีสัญลักษณ์ด้วย แล้วก็มีฟอนต์ของมันอยู่ แล้วก็จะมี tagline กำหนดอยู่ข้างล่างนะฮะ ตัวฟอนต์เนี่ยมันเป็นการผสมผสานฟอนต์ไม่ได้เป็นฟอนต์ไหนสักทีเดียว เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ของฟอนต์เกิดขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือดัดแปลงฟอนต์ให้มันกลายเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนสัญลักษณ์นะฮะก็คือเล่นตัว W ที่อยู่ในฟอนต์นั่นแหละ แต่ว่าทำเป็นเหมือนบ้านเป็นที่ที่อบอุ่นนะครับ สังเกตด้วยนะฮะว่ามีสัญลักษณ์เครื่องหมายของคล้ายๆไม้บวกนะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพและการรักษาสากลนะครับ ก็คือ hospital หรือว่า health symbol นั่นเองนะครับ และก็มีด้วยนะครับที่เป็นเหมือนเป็นชี้ขึ้นไปข้างบนก็คือก้าวเข้าสู่สุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ wellness ของเรานะครับ อันนี้ก็คือวางแบบแนวตั้งนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็มีแนวนอนด้วยนะครับ และมีเรื่องของไอคอนด้วยนะครับ น่าจะเป็นไอคอนที่สังเกตได้จากไกลๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างไม่ซ้ำซากแน่นอนนะ ถือว่าเป็นโลโก้ของเราโดยเฉพาะนะครับ นั่นก็คือการ develop การสร้างแบรนด์ไปด้วยกันนะครับ ที่มีทั้งเรื่องของแบรนด์เนมที่ unique ที่แตกต่างที่ไม่เหมือนใคร มีทั้งเรื่องของ tagline ที่ชวนให้คิด ชวนให้สงสัย แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับแบรนด์ แล้วก็ 3 ก็คือมีไอคอนด้วย ที่เหมาะสำหรับยุคของโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ และนั่นก็คือบททดสอบแบรนด์ที่ 1 นะครับ แล้วก็จะมี 2 3 ตามมาอีกทีนึงนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับ episode ต่อไปของซีรีส์ Countdown เริ่มต้นสร้างแบรนด์พันล้านนะครับ และอย่าลืมนะครับ คิดว่าอยากจะสร้างแบรนด์ระดับโลกทั้งทีนะฮะแต่อาจจะคิดว่าไปไม่เป็นคิดไม่ออกนะครับ เราทาง Ultimise มีทีมงานที่พร้อมที่จะทำในทุกส่วนทุกกระบวนการของการสร้างแบรนด์ระดับสากลจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ชื่อของแบรนด์ Tagline Production ของสื่อต่างๆนะครับ มีครบครันทีเดียวเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ Ultimise.com สำหรับวันนี้ผมโจนาสแอนเดอร์สัน แล้วก็ทีมงานของ Ultimise ลาไปก่อน สวัสดีครับ